สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านสวัสดีครับทาง YouTube มื้อนี้ก็มีพิณไฟฟ้าไม้กลองแดงนะครับเนาะ ก่อนเลิกงานมื้อนี้ครับ มินิฮัมนะครับเนาะหนาซิงเกิลคอยนะครับได้สามเสียงครับมื้อนี้ครับ เป็นไม้ชิ้นเดียวนะครับเนาะ มาแรงรีวิวให้เบิ่งครับ หัวหน้าถอดได้ครับ หนึ่ง volume นะครับเนาะ หนึ่งโทนแล้วก็สามทางนะครับเนาะ มาฟังตัวหนามันครับพี่น้องทดสอบตัวหนาครับเนาะ นี่คือตัวหนานะครับเนาะ ตัวเดียวนะครับตัวหน้าครับ ฟังเพลงมาแล้วนะครับเนาะนี่คือตัวหนาครับ ฟังตัวหลังครับตัวหลังครับ ใสพุ่งแห้งครับตัวหลังครับ คือตัวหลังนะครับเนาะ ตัวหลังนะครับตัวหลัง มาบวกสองตัวครับนะครับ หน้าหลังนะครับเนาะ เสียงไงเลยกันเนาะหนักแน่นครับ อันนี้สดๆนะครับว่าได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับ เสียงสดๆนะครับเนาะเป็นไม้ชิ้นเดียวครับ ไม้ชิ้นเดียวครับพี่น้องมือขึ้นทรงงานนะครับเนาะมือแรงฟังเสียงมันครับ ลายไม้สวยงามครับ ไม้กวางแดงครับสามารถสั่งทำได้นะครับพี่น้อง ราคากันเองครับหัวหน้ากะ ของบิ๊กจอร์ดนะครับเนาะอุบลเนาะ ต้นอุบลรัตน์นะครับเนาะนี่ครับสวยงามครับถอดได้นะครับถอดได้ครับ อันนี้บ้านถอดนะครับเนาะสเปคนี่ก็คือ อันนี้โกไฟนะครับเนาะ ตัวหนาครับเนาะ ใบมีดนะครับเนาะแรงครับ นี่ก็นี่ครับตัวหนานะครับเนาะ เสียงใหญ่นะครับเนาะพุ่งครับ อันนี้ทดสอบเสียงนะครับเนาะนี่ตัวหลังครับให้เบิ้งนะครับคร่าวๆครับ เสียงเงานะครับเนาะ ทรงครับ นี่ครับสองตัวครับ ฟังเสียงมาเลยครับบ่ได้จับบ่มีกาวนะครับเนาะสัญญาณกาวครับ เงียบครับ วันนี้ได้ตัวเดียวนะครับวันนี้เนาะอีกตัวหนึ่งยังไม่เสร็จนะครับเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้องทรงนี้ครับ สีใหม่ธรรมชาตินะครับคัดลงน้ำมันนะครับเนาะ อันนี้คือหนึ่งตัวนะครับเนาะ นี่ก็สิมีแนะนำมาตัวหนึ่งอีกครับมือกับโค้งเสร็จครับเนาะโป่งไฟฟ้าครับ นี่ครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับเนาะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับเนาะ ครับ หัวหนักลงดำเหมือนกันครับเนาะมือกับคงได้ฟังเสียงนะครับมือนะครับเนาะ นี่ครับ ยังไม่ได้ลงนะครับเนาะ ยังไม่ลงเงานะครับเนาะยังไม่ได้ขัดไปในข้างหลังครับ นี่ครับยังไม่ได้ขัดนะครับเนาะ มือจะได้ชมความงามแต่ฟังเสียงบ้างครับมือครับ โป่งไฟฟ้านะครับ นุ่มๆครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามมาลัยทองเสียงพิณนะครับเนาะคนผู้ให้ เสียงดีก็แล้วครับเมืองขอนนะครับเนาะขอนแก่นครับ มีพิณดีๆมาให้ชมนะครับเนาะเพื่อที่ท่านใดสนใจนะครับเนาะสั่งทำหรือว่า ติดต่อราคาอะไรนะครับเนาะมีแบบใดก็คุยกันได้ครับราคากันเองครับผมพี่น้อง บ่แพงที่อย่างที่คิดนะครับเนาะ ช่างพิณบ้านๆนะครับเนาะ ชมความงามครับผมเดี๋ยวมาแรงฟังเสียงครับผม ขอบคุณครับ